สวัสดีค่ะ วันนี้พาเลาะสวนอีกก่อนเนาะ อ่า หลังจากที่รดน้ำเสร็จ ก็มาพาเลาะอีกแล้ว ช่วงนี้ก็มีแต่ เลาะกับเก็บ <laughs> เป็นช่วงๆไป เนี่ยเป็น เราหว่านเม็ดพันธุ์ไอ ไอ ผักชีป้อมไว้เนี่ย กำลังขึ้น ขึ้นเยอะเลยรอบนี้ขึ้นเยอะมาก เพราะว่า ไอ ตัวกระแตไม่เห็น ตัวกระแตไม่ไม่ไม่มาวุ่นวายก็จะประมาณนี้เลย ขึ้นเยอะมากดูดิ เต็มเลย ใช่หมดเลย โอเคนี่ใช่หมดเลยนะ ทีนี้ไปต่อ กุหลาบงามงาม กุหลาบ กุหลาบสีชมพูพวกนี้เขาจะเป็นช่อนะดูดิ เขาจะเป็นช่อขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเป็นช่อขึ้นอย่างเงี้ย เวลาเขาบานเขาก็จะบานออกอย่างนี้เลยโอ้ยสวย หอมด้วยนะ กุหลาบสีชมพูนี่หอมจะมีอยู่สองสายพันธุ์นี่ดูดิ เขาเป็นช่อใหญ่เลยนะเนี่ยเวลาเขาเป็นช่อขึ้นมาเขาจะประมาณนี้เลย ใหญ่มากสวยแล้วก็หอม ได้กลิ่นหอมเลยแหละ เนี่ย และตัวนี้ก็เป็นชมพูอีกพันหนึ่งนะ เนี่ยกำลังขึ้นเนาะเนี่ยพันธุ์ของเขา ดอกของเขาที่เขาบานแล้วเนาะเนี่ย ตัวนี้ ตอนแรกเหมือนเป็นดอกสีเหลืองสีโอรสนะแต่ไม่ใช่เป็นสีชมพู ดาเลีย สีแดง กำลังขึ้น พวกนั้นก็พวกนั้นก็เป็นสี สีส้มอะ สีส้มแต่สีม่วงก็กำลังเห็น เนี่ยสีม่วงที่เรามาปลูกใหม่นะเนี่ยพวกเนี้ย เนี่ยสีม่วงก็กำลังขึ้นเหมือนกัน เรามาปลูกใหม่เพราะว่าปีที่แล้ว เอ่อ ช่วงหน้าหน้าหนาว เน่าหมดหัวเขาเน่าหมดต้องต้องรื้อหัวเขาอะ เวลา เวลา หน้าหนาวต้องรื้อหัวเขาไม่งั้นก็หาอะไรปิด ไม่ให้หัวเขาเน่าไงแต่เราไม่ได้ปิดปีที่แล้วเนาะ มันก็เลย ไอเนี่ยเน่า นี่เลยพาชมไป กาดิโอล่ะ สีโอรส สวยเชียว สีโอรสพวกนี้ก็จะเป็นป๊อปปี้นะป๊อปปี้ที่เขา เขาออกดอกแล้วเนาะตรงนี้จะเป็นเม็ดเขาที่เม็ดเขาอยู่ เป็นป๊อปปี้ ใช่หมดเลย ป๊อปปี้แล้วก็พวกนี้ก็จะ ไอ้นั่นแล้ว ลิลลี่ลิลลี่นี่ก็หอมนะลิลลี่นี่ก็หอม เป็นดอกเป็นต้นที่ช่อดูดิช่อเขา ใหญ่มากแต่ เนี่ยเขาเริ่มที่จะโรยแล้วเนาะมีนิดๆหน่อยๆแล้ว เริ่มที่จะโรย เนี่ยป๊อปปี้เอ้ยพวกนี้ลิลลี่เราแยกออกมาจากพวกนั้นนั่นน่ะพวกต้นโตเขา เราแยกหัวเขามาหัวเล็กๆเองนะเราแยกออกมาเนี่ยเป็นดอกเนี่ยนะ พวกนี้ก็จะเป็นคาร์เนชั่นนะคาร์เนชั่น ที่เนี่ยเนี่ยขึ้นเต็มเลยเดี๋ยวนี้ ขนาดบอกว่ารื้อทิ้งแล้วนะ ก็ยังขึ้นมาใหม่เป็นแผงยาวเลย ใหญ่ไปโน่นเลยแผงเขา คาร์เนชั่นมีหลายสีด้วยนะเนี่ย คาร์เนชั่นเขาขึ้นปีนี้เขาออกดอก นี่เลยนะคะ ตัวนี้เราว่าเป็นดอกไอซิส แต่ไปดูอีกอย่างหนึ่งมันไม่ใช่ไอซิสมันเป็นอีกอย่างหนึ่ง คอสอะไรไม่เลยคอสอะไรไม่รู้ต้อง ไปอ่านใหม่จำไม่ได้ นี่เลยนะคะ ดู ตัวนี้ก็เป็นแก่นตะวันเนาะแก่นตะวัน เมื่อวานเราไม่ได้รดน้ำอากาศร้อน ขนาดไม่ค่อยมีแสงแดดนะ อากาศร้อนดู เฉาหมด แต่ละคือมันเยอะไงเราก็ไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่เพราะว่ามันเยอะ ถือว่าเยอะอะ เราก็เลยอืม เฉาก็เฉาไปอย่างเงี้ยประมาณนี้เลย แก่นตะวัน แก่นตะวันแล้วก็มาดูผักผักสลัดงามงามดูดิ ผักสลัด เมื่อวานก็ถอนไปให้ไก่ตั้งหลายต้น เนี่ยคือกินไม่ทันอะ ถอนไปให้ไก่กินด้วย ดู ตัวนี้ก็ นี่งวดที่สามแล้วนะดูหัวเขา อ่า แรดิชหัวไชเท้าสี แดง แรดิช อยู่ดิ สวยงาม นี่งวดที่สามที่ปลูกลงไป ผักสลัด สวย กะหล่ำ กะหล่ำปีสีเขียวนี่เหลืออยู่หัวเดียวนี่เราว่าจะตัดอยู่เพราะว่าเขาพอที่จะตัดเต็มที่แล้ว มีแขนงออกมานี่สีเขียวกะหล่ำสีสีม่วงก็มีแขนงออกมา เยอะเลย สีม่วงนี่หัวนี่สวยสวย หัวสีม่วงหัวสวยใช่ พวกนี้ก็กำลังออก กำลังห่อว่างั้นเถอะ โดนแทะหมดเลย ไปต่อนะคะ พวกนี้เป็น มันฝรั่งเนาะ ถ้าถึงเวลาเราเก็บเกี่ยวอ่ะ เราต้องได้คุยเอาหมดเพราะว่าต้นเขาตาย ต้นเขาตายหมดแล้วเพราะว่าเรา เราไม่ถอนสักทีหนึ่งต้นเขาเลยตาย เนี่ยเห็นไหม ตายหมด เราก็ปล่อยเขาไว้อย่างนี้คือเราไม่อยากถอนไงเพราะว่า ถอนไปแล้ว ก็กินไม่ทันอยู่ดีเอาเขาไว้ในนี้ดีกว่าอะไรประมาณนี้มันจะถ้าอยู่ในดินมันจะดูสดกว่าไง เราไม่ต้องดูแลรักษาอะไรมากมายให้เขาอยู่ในดินมันจะสดกว่า ดูดิ สลัด ผักสลัด ไม่รู้ รอยทากแทะ ไม่รู้ว่ากี่ตัว ไม่รู้อยู่ในเนี้ย มีแต่รอยทากทั้งนั้น แทะ ดูดิ แหว่งแหว่งไม่ใช่ไรทาก เนี่ยดูดิ อ่า มันฝรั่ง หัวเขาตายเนาะ เนี่ย หัวเขาดูดิ เรายังไม่ได้ถอน ใช่หมดอ่ะ เนี่ย เป็นหัวเป็นอะไรอย่างเนี่ย เรา พวกนี้ใช่หมดเลย ยังไม่ถอน พวกนี้ก็จะเป็น อ่า บัวหิมะแล้วก็มันฝรั่งผสมกัน เพราะว่าปีที่แล้วปลูกมันฝรั่งอยู่ตรงนี้ไง แล้วหัวก็มีหลงเหลืออยู่ตรงนี้เขาก็ขึ้น เราก็ปล่อยเขาขึ้นอย่างเงี้ย ดูดิ ใบแหว่งโมดไม่ใช่อะไรนะ ตัวทาก เราก็ปล่อยเขา แต่นี่ต้นเขาใหญ่ ลำต้นเขาใหญ่อย่างนี้ หัวก็จะใหญ่อยู่ หัวมันฝรั่งเนาะ เนี่ย นูนขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็ปล่อยให้เขาขึ้น เรายังไม่ถอน เราก็ไม่นี่ ดู ไอ้สะระแหน่ ดูกอเขา กอใหญ่มาก แล้วก็ถ้าไม่ออกมันก็จะลามไปเรื่อยๆ สะระแหน่นี่ ยิ่งเขาอยู่ในนี้นะ ยิ่งได้น้ำได้ปุ๋ยได้อะไรตลอดนะ ยิ่งหือสุดยอด ความโต ก็มาตรงนี้ ตรงนี้ เริ่มที่จะออกดอกแล้ว พวกนี้ก็จะเป็นถั่ว ถั่วแขกอะ ถั่วฝรั่งอะ ถั่วแขก ถั่วฝรั่งเนี่ย เริ่มที่จะ <laughs> ดูค้างเขา ค้างถั่วไม้ไผ่ เอามาทำเป็นค้างถั่ว นี่แหละทำประโยชน์ กำลังออกดอก ถั่วแขก ถั่วฝรั่ง นี่เลยนะคะ กำลังออกดอกแล้ว อีกหน่อยก็ได้เก็บแล้วค่ะ ดูบัวหิมะ ทีนี้ ดูดิ เยอะมาก แปลงเบลอเลย ปลูกอะไรก็ปลูกเกิน ดูดิ เยอะมาก อืม ตัวนี้ก็เป็นซาลาลี ซาลาลีก็ขึ้นไม่ทันเราเก็บแล้วเดี๋ยวนี้ เราเก็บบ่อย ทำสลัดมั่ง ไปคั้นมั่ง คั้นกินน้ำเขา อันนี้ก็จะเป็นผักกาดขาวห่อเนี่ยมีสองข้างนอกมีสองต้นนี่แหละ อู้หัวบิลูดดูหัวเขาใหญ่ใหญ่ เก็บไอ้เนี่ย เราเก็บไปแต่เราเด็ดแค่ยอดนะ ไอ้ผักชีลาว พวกนี้ก็จะเป็นผักโหม เนี่ยผักโหม ผักโหม ตัวนั้นลองก้าไอ้นั่น ไอ้อะโวคาโด ลองก้าดูจะเป็นยังไง ขึ้นดูดิ อยากสวยเลย แครอท แครอทเลยค่ะ นี่แครอทพวกนี้เป็นหัวไม่สวยนะ เอ่อ แครอทนี่เราบอกเลยนะ เราปลูกเราต้องปลูกแบบใช้เม็ดปลูก ถ้าใช้แบบหยอด โอ้ไม่ใช่แบบขยาย คือเรากล้าเม็ดแล้วเรามาขยาย ไม่สวยขึ้นไม่สวยหัวไม่สวย ต้องใช้เม็ดอย่างเดียว ถึงจะหัวสวย เนี่ย ดูดิ เนี่ย พวกนี้เราใช้เม็ดเนาะ หัวเขาจะสวย แต่ถ้าเป็น ดูหัวเขา แต่ถ้าเป็นนั่นพวกฝั่งโน้นเราใช้แบบ แบบว่าขยาย ใช้ต้นเขาขยายแปะเอา ประมาณนั้นไม่สวยเลยหัว ลงหัวไม่สวยเป็นหัวที่อะไรยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยว เราจะถ่ายให้ดูช่วงที่เราถอนนี่เลยนะคะ พวกนี้ก็หมดแล้วผักกาดแก้ว ดู ถั่วลันเตาเยอะมาก เราเราเก็บไป เราเพิ่งจะเก็บเมื่อเมื่อเช้านี่แหละก่อนรดน้ำผักเนาะ เขาล้มไปฝั่งเดียวอะตรงกลางเขาอะ เขาล้มไปฝั่งโน้น เยอะ เราเก็บสามรอบแล้วอะถั่วลันเตานี่ เก็บสามรอบแล้ว เนี่ยเห็นไหม เขาล้มไปตรงกลางทีนี้เราดึงเขาขึ้นมาว่าไขว้ไว้ตรงนี้ ประมาณนี้เลย เยอะมาก นี่รอบสามแล้วเราเก็บได้เยอะเหมือนเดิม เราจะเบรกแล้วเบรกเก็บเอาให้ เอาไว้ให้เขาทำพันธุ์ แต่พันธุ์นี้ไม่เอาเนี่ยพันธุ์นี้ไม่รู้หลงมาได้ไงเนี่ยไม่เอา ไม่ชอบพันธุ์นี้ ไม่อร่อย ไม่เหมือนพันธุ์หวานที่เราปลูกประจำนี่พันธุ์นี้เราจะเอาพันธุ์นี้ไว้ นี่ ดูหอม หอมสวยใหญ่ต้นใหญ่ เราต้อง ใช้วิธีการเราถอนนะ เนี่ยเราถอนไปใกล้จะหมดแล้วเห็นไหมครึ่ง กระถางละประมาณนี้เลย พาชมสวนเหมือนเดิมค่ะดูสิ นั่นนะ เยอะมาก ไอเนี่ย บัวหิมะโอเคค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มาเลาะสวนกับแม่ทิพย์ คลิปนี้แม่ทิพย์ไปแล้วนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย